บัตรคนจนฟังด่วนงวดสุดท้ายเดือนพฤษภานี้นะ ได้อีกเท่าไหร่ฟังเลย สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 และก็เช่นเคยช่องอัปเดตข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆ
ทางช่อง
จากทางรัฐบาล และข่าวสารล่าสุดในวันนี้จะมาแจ้งอัปเดตพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่าทุกท่านค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไป งวดสุดท้ายแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านจะได้รับเงินกันคนละเท่าไหร่ และมีสิทธิอะไรกลุ่มไหนได้บ้าง เดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมๆกันค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน 2568 เดือนพฤษภาคมงวดสุดท้ายโอนวันไหน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนยังเหลืออีกหนึ่งงวดนะคะ ที่ทางกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้นะคะ ซึ่งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนมีอยู่ที่ 14.5 ล้านคนนะคะสำหรับรอบการโอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเดือนพฤษภาคม ทางกรมบัญชีกลางนะคะ ก็จะโอนเงินให้งวดสุดท้ายในวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 นั่นเองนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ กลุ่มที่มีสิทธิที่จะได้รับเงินในวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 ก็คือ ผู้ที่ได้รับเบี้ยความพิการในทุกๆเดือนนะคะ จะได้รับเงินเพิ่มอีก 200 บาท สิทธินี้สำหรับผู้มีสิทธิในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ที่เป็นคนพิการและมีบัตรประจำตัวคนพิการ รวมถึงได้รับเบี้ยความพิการอยู่แล้วเดือนละ 800 บาทค่ะโดยเงินนะคะจะถูกโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชน 13 หลักของผู้มีสิทธิ หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ หรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเบี้ยความพิการ 800 บาทค่ะ ซึ่งนี่นะคะก็จะเป็นเงินงวดสุดท้ายในเดือนพฤษภาคม 2568 นี้ค่ะ และหลังจากนี้นะคะก็รอรับการช่วยเหลือในเดือนถัดไปนะคะ ก็คือเดือนมิถุนายน 2568 ส่วนใครที่สอบถามมาเข้ามานะคะสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี 2568 นั้นจะเปิดเมื่อไหร่นะคะ รอลงทะเบียนกันเยอะเลยทีเดียวนะคะสำหรับรายใหม่นะคะ และสำหรับรายเก่านะคะ ก็แน่นอนนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนมีสิทธิพิเศษ ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แต่จะมีการคัดกรองคุณสมบัติใหม่นะคะ ถ้ายังตรงตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขอยู่นะคะ ก็จะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนต่อเนื่องนั่นเองค่ะสำหรับทางช่องนะคะ ก็จะมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องในทุกๆวันนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามมันเข้ามาได้นะคะ คอยเกาะติดข่าวสารการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี 2568 ให้นะคะ รวมไปถึงสิทธิสวัสดิการต่างๆ ที่ทางรัฐบาลช่วยเหลือในทุกๆเดือนค่ะสำหรับวันนี้อัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ